สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพันรัตน์1999 วันนี้เนี่ยผมอยู่กับ Ford Ranger นะ ที่สำคัญเนี่ย ขับ 4 นะครับ พร้อมล้อแม็ก 1 ชุด ถ้าคุณไม่ชอบเอาไป turn ที่ร้านซะนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสีบรอนซ์เงินกับแม็กลายนี้กับแม็กสีแบบนี้นะครับ มีความโครเมียมนะครับ เงาเงาตรงวงเนี่ย เหมาะมากนะ แล้วก็คุณเห็นกระจังหน้าไหม กระจังหน้าแต่งลายฟอร์ดก็เหมาะอยู่ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือลองไปเอากระจังหน้าแบบโครเมียม ก็จะสวยไปอีกแบบ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ไฟหน้าไฟสปอตไลท์นะ เป๊ะมาก ไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็รถแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ล้างแล้วก็จอดขายเลยนะครับ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มติดเรียบร้อยแล้ว 60% แล้วก็แหลกหลังคานะครับ เดิมๆจากลูกค้าเก่าเลยนะ อันนี้นะ 4x4 จริงไม่ได้แค่ติดมาเฉยๆ อันนี้เป็นของจริงนะครับ แล้วก็ทรงโป่งบวกกับสติกเกอร์เดิมๆนะ ทุกคนผมหวังว่าถ้าใครกำลังมองหารถกระบะขับ 4 ไม่ค่อยมีเข้ามาเท่าไหร่เลย ยิ่งเกียร์ธรรมดาเนี่ยแม่งโคตรสะใจแล้วก็ยิ่งหายากเลยนะ เพราะว่าคนเริ่มไม่ค่อยนิยม แต่สำหรับบางกลุ่มยังชอบอยู่ ใครที่ชอบไปปีนเขาไปลุยป่าเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่คุณชอบนะ ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้ง สติกเกอร์ Ranger โลโก้ XLT โลโก้ Ford แล้วก็กันชนหลังนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คกัน เม็ดอาร์คนะร่องรอยเดิมๆนะครับน็อตมีเมจิกเดิมแต้มอยู่นะ อันนี้เดิมเดิมหมดเลย เดิมหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง เดิมมาก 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 ดูง่าย เป็น case study ได้ ดูง่ายมาก body สวย ท้ายไม่มีห้อยแน่นอนนะ เดี๋ยวเราดูภายในกัน เบาะไม่มีขาดเลย รถไม่มีบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็ใช้งานคนเดียว ภายในเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าแต่งแบบผู้ใหญ่นะ พรมเนี่ยเขาปูแบบ VIP สมัยก่อนนะครับ แล้วก็เบาะหนังหุ้มมาใหม่นะ ก็คือดูเป็นคนรักรถมากนะครับ ราคาก็แค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ปี 15 เครื่อง 2.2 ดีเซลนะ เกียร์ออโต้ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ปรับขับ 4 ได้ ดูคอนโซลหน้ากัน พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลย เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยนะครับ สวย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ราคานะครับ 287,000 บาท ผ่อนประมาณ 5,400 เศษๆนะครับ 72 84 เลือกเอาเลยนะ แล้วก็ฟรีดาวน์นะ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิม @A @dd34 นะ แอดมาได้ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ